สวัสดีครับ การบรรยายนี้เป็นการบรรยายเนื้อหาในวิชาระเบียบวิธีเชิงตัวเลขสำหรับวิศวกร โดยอาจารย์ Thosapon Katejanekarn นะครับ ครั้งนี้จะเป็นการอธิบายหลักการของวิธีซิมสันสามส่วนแปดนะครับ อันนี้เป็นการ integrate ในกลุ่มวิธีนิวตันโค้ดนะครับ ที่ใช้สมการ polynomial เนี่ยเป็นฟังก์ชันโดยประมาณ แล้วก็ integrate ฟังก์ชัน polynomial แทนที่จะ integrate ฟังก์ชันจริงนะครับซิมสันหนึ่งส่วนสามเนี่ยเป็น polynomial กำลังสองใช่ไหมครับ แต่ถูกต้องถึง polynomial กำลังสามนะครับกฎสี่เหลี่ยมคางหมูเป็น polynomial กำลังหนึ่งหรือเส้นตรงนะครับสามส่วนแปดนี่เราก็ใช้ออเดอร์สูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือใช้ polynomial กำลังสามเนี่ยเป็นฟังก์ชันโดยประมาณของฟังก์ชันจริงนะครับ แล้วก็ integrate ตัวนี้แทนที่จะไป integrate ฟังก์ชันจริงนะครับ เวลาที่เราจะ fit polynomial กำลังสามเข้าไปกับจุดข้อมูลให้เป็น perfect fit เนี่ย มันจะต้องการจำนวนข้อมูลทั้งหมด สี่ จุดนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้เนี่ย ถ้าถ้าเราจะใช้ polynomial กำลังสามเนี่ย ก็แปลว่าเราต้องมีจุดข้อมูลทั้งหมด สี่ จุด ซึ่งแปลว่าเราต้องแบ่งข้อมูลเป็น สาม ช่วงนะครับ อย่างรูปเดิมนะครับ สมมติฟังก์ชันเราเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วเราต้องการ integrate ตั้งแต่ a ถึง b อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราจะ fit polynomial กำลังสามใส่เข้าไปในระหว่างนี้เนี่ย ก็แปลว่าเราจะต้องใช้จุด สี่ จุดนะครับ ตอนนี้เรามีจุดหัวจุดท้ายนะครับ เราก็เลยต้องเพิ่ม สอง จุดกลางเข้ามานะครับ ก็แบ่งช่วงให้มันมีความกว้างช่วงเท่าๆกันนะครับ ก็แบ่งช่วงให้มีความกว้างช่วงเท่าๆกันก็ต้องคิดอย่างเงี้ยนะครับ ก็หัวท้ายลบกันแล้วก็หารด้วยสามเงี้ยนะครับ ก็จะรู้ว่าความกว้างช่วงเป็นเท่าไหร่ คราวนี้เราก็จะมีจุดทั้งหมด สี่ จุดละ x ศูนย์ x หนึ่ง x สอง x สาม นะครับ เราก็ fit polynomial กำลังสามเข้าไปนะครับ polynomial ที่เรา fit เข้าไปเนี่ยก็จะเป็น polynomial ในรูปของ Lagrange นะครับ เสร็จแล้วเราก็ integrate นะครับ ซึ่งพอเรา integrate ปั๊บเนี่ย ปรากฏว่าผลลัพธ์มันจะได้อย่างนี้ครับ ก็คือใต้เส้นกำลังสามกำลังสามเนี่ยเป็นสองวกใช่ไหมครับ ก็อันนี้วกหนึ่งแล้วก็นี่ก็อีกวกหนึ่งนะครับ เราใช้พื้นที่ใต้เส้นกำลังสามเนี่ยเป็นพื้นที่โดยประมาณของเอ่อตัวเส้นโค้งสีน้ำเงินนะครับทีนี้ได้สูตรมันเป็นอย่างนี้ครับสามส่วนแปดคูณความกว้างช่วง แล้วก็คูณกับฟังก์ชันจุดหัวกับจุดท้ายเนี่ยเจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วสองจุดตรงกลางเนี่ยคูณสามนะครับ ก็คณิตศาสตร์ให้ผลว่าเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็เห็นว่าอ่ะอันแรกก่อนนะครับ เลขสามส่วนแปดที่อยู่ข้างหน้านี่แหละเป็นที่มาว่าทำไมเราเรียกอันนี้ว่าเป็นกฎของซิมสันสามส่วนแปดนะครับ คราวนี้เราจะเห็นว่าเมื่อเราใช้พื้นที่ใต้เส้นกำลังสามเนี่ยเป็นคำตอบโดยประมาณของพื้นที่จริงเนี่ยเราก็ยังคงเห็นว่าอ่ามันก็มี error อยู่ถูกไหมครับ ตรงนี้หน่อยหนึ่งตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยบอกว่า เเราสามารถคำนวณ error ตรงนี้จากสมการนี้ได้ นะครับ คราวนี้ เรื่องของเรื่องก็เหมือนกับสองวิธีที่แล้วครับคือเราไม่ได้ต้องการให้คำนวณว่า error เป็นเท่าไหร่นะครับ เราต้องการแค่ให้รู้ว่า error นี่มันขึ้นอยู่กับอนุพันธ์ลำดับที่สี่ของฟังก์ชันนะครับ หมายความว่า error จะเป็นศูนย์เมื่อเรากำลัง integrate ฟังก์ชัน polynomial กำลังสามลงมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาวิธีซิมสันสามส่วนแปดเนี่ยไปใช้กับฟังก์ชันที่เป็น polynomial กำลังสาม สอง หนึ่งเนี่ยนะครับ วิธีนี้จะให้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะ error มันขึ้นอยู่กับอนุพันธ์ลำดับที่สี่นะครับ คราวนี้ ถึงเวลาใช้งานจริงเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการใช้วิธีซิมสันสามส่วนแปดเนี่ย กับ คือทำให้มันถูกต้องมากขึ้นโดยการซอยจำนวนช่วงให้มันเล็กลงให้ให้มันมากขึ้นคือซอยความกว้างช่วงให้มันเล็กลงเล็กลงเนี่ย ถามว่าเราต้องแบ่งจำนวนช่วงเนี่ยด้วยเงื่อนไขอะไร นะครับ มันจะไม่ใช่จำนวนคู่หรือจำนวนคี่ครับคือมันจะต้องใช้มันจะต้องแบ่งจำนวนช่วงเนี่ยออกเป็น จำนวนที่เลขสามมาหารลงตัวนะครับ เพราะว่า สามช่วงเนี่ยเราถึงจะใช้กฎซิมสันสามส่วนแปดเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ งั้นถ้าเราจะใช้สองครั้งเราก็ต้องใช้หกช่วง สามครั้งเราก็ต้องแบ่งเป็นเก้าช่วงอะไรเงี้ยนะครับ ถึงเวลาใช้งานจริงเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้วิธี ซิมสันสามส่วนแปดในวิธีเดียวแล้วก็ทำหลายๆครั้งแบบนั้นนะครับเราจะใช้วิธี ผสมกับซิมสันหนึ่งส่วนสามนะก็คือใช้ร่วมกัน ซึ่งมันร่วมกันได้ถูกไหมครับเพราะว่า ตัวนี้ถูกต้องถึง polynomial กำลังสาม ส่วนซิมสันหนึ่งส่วนสามเนี่ยถึงแม้เราจะเริ่มต้นวิธีด้วย polynomial กำลังสองเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายเราได้ว่า มันมีระดับความถูกต้องเนี่ย ถึง polynomial กำลังสามนะครับ คราวนี้สมมุติถ้าเรามีข้อมูลมาในตารางนะครับ ที่มีความกว้างช่วงเท่าๆกันด้วยนะ ถ้าเรามีข้อมูลมาเป็นตารางอยู่อันหนึ่งนะครับแล้วเราต้องการ integrate ข้อมูลชุดนั้นเนี่ย สมมุติ เรามี จำนวนช่วงเป็นเลขคี่ นะครับเช่นอาจจะมีจำนวนช่วงทั้งหมดเจ็ดช่วงเงี้ยนะครับ ก็แปลว่าเราสามารถใช้ซิมสันหนึ่งส่วนสามเนี่ย สองครั้ง บวกกับซิมสันสามส่วนแปดเนี่ยหนึ่งครั้งถูกไหมครับ ซิมสันหนึ่งส่วนสาม สองครั้งเนี่ยก็จะกินไปสี่ช่วงละนะครับ อีกสามช่วงเนี่ยก็จะใช้ซิมสันสามส่วนแปด นะครับ คราวนี้เราจะแบ่งยังไงก็ได้นะเจ็ดอันนี้นะครับ อาจจะเป็น สอง สองนะครับแล้วก็สามอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นซิมสันหนึ่งส่วนสามก็เข้าสูตรทีเดียวเลยนะครับเป็นสูตร multiple ซิมสันหนึ่งส่วนสามนะครับ ถ้าเราแบ่งช่วงเป็นสอง สาม สองเนี่ยก็แปลว่าเราต้องใช้ซิมสันหนึ่งส่วนสาม หนึ่งทีสามส่วนแปด หนึ่งทีหนึ่งส่วนสาม หนึ่งทีอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็จะยุ่งกว่าอันแรกหน่อยนะครับหรือเราจะแบ่งเป็นสาม สอง สองก็ได้นะครับ อันนี้ก็ใช้ multiple ซิมสันหนึ่งส่วนสามอันนี้ใช้ซิมสันสามส่วนแปด หนึ่งครั้งก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับ คำตอบมันไม่เท่ากันหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นวิธีประมาณแหละ แต่ว่ามันก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ระดับความถูกต้องเดียวกันนะครับ คราวนี้ดูตัวอย่างไปเลยนะครับ ดูตัวอย่างเร็วๆเลยนะครับ ตัวอย่าง ห้าจุดสาม ห้าขีดสาม เนี่ย ก็ยังคง integrate ฟังก์ชัน กำลังห้านี่อันเดิม ตั้งแต่ศูนย์ถึง ศูนย์จุดแปด เหมือนเดิม แต่คราวนี้จะลองดูครับ แบ่งเป็นห้าช่วงมั่งนะครับ ก็เป็นเลขคี่แล้วใช่ไหมครับ ก็แปลว่าเราจะใช้ซิมสันหนึ่งส่วนสามเนี่ยหนึ่งครั้ง แล้วก็ใช้ซิมสันหนึ่ง สามส่วนแปดได้หนึ่งครั้ง ก็จะเป็นสองช่วงกับสามช่วงบวกกันก็เป็นห้าช่วงพอดีนะครับ ถ้าเราแบ่งเป็นห้าช่วงแปลว่า step size ต้องเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ ก็ต้องมาคิดใหม่ คราวนี้มันจะไม่เหมือนตัวอย่างสองอันแรกแล้วนะครับ ไม่เหมือน ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง ละ ที่ step size ศูนย์จุดหนึ่งหก เนี่ย มันจะให้จุดทั้งหมดห้าช่วงใช่ไหมครับ ก็จุดทั้งหมดก็จะเป็นหกนะครับ มันก็จะมี x ศูนย์ x หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ x ห้า นะครับ เราก็คิดไปครับ ถ้า x เท่ากับศูนย์คือหัวเลยเนี่ย fx จะเป็นเท่าไหร่ ขยับมาหนึ่ง step นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก fx จะเป็นเท่าไหร่ ขยับไป ศูนย์จุดสามสอง เนี่ย fx จะเป็นเท่าไหร่เงี้ยนะครับ ก็ทำอย่างเงี้ยไปจนถึง x ตัวสุดท้ายคือ x ห้า นะครับ คราวนี้เราก็จะมี fx เนี่ยทดไว้เต็มเลยนะครับ ถ้าเราเลือกใช้สองช่วงแรกเป็นซิมสันหนึ่งส่วนสามนะครับ สูตรมันก็คือ h ส่วนสามใช่ไหมครับ คูณหัวท้ายหนึ่งครั้ง ตัวตรงกลางคูณสี่ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คืออหัวท้ายของสองช่วงแรกก็คือตัวนี้กับตัวนี้ถูกไหมครับ แล้วตัวตรงกลางก็คูณสี่นะครับ ส่วนสามช่วงหลังนะครับ ก็คือสามส่วนแปดใช่ไหมครับ คูณความกว้างช่วง แล้วคูณหัวท้ายนี่เจอหนึ่งครั้ง ตัวตรงกลางนี่คูณสามคูณสามนะครับ สำหรับหัวท้ายของสามส่วนแปดเนี่ยมันก็จะเป็นอันนี้ครับ หัวท้ายมันก็จะเป็นตัวนี้กับตัวนี้ อันนี้จะเจอหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนตัวตรงกลางเนี่ยสองครั้งอ่าอ่าตัวตรงกลางสองตัวเนี่ยจะต้องคูณสามนะครับ ต้องคูณสามต้องคูณสามนะครับ ก็คำนวณออกมา เพราะฉะนั้นเรา integrate สองช่วงแรก ได้เท่านี้สามช่วงหลังได้เท่านี้ จับบวกกันก็เป็นผลรวมพื้นที่ใต้กราฟทั้งหมดใช่ไหมครับ ก็ได้เท่านี้ เป็นไงครับ ถูกต้องเป๊ะเลย จริงๆเกือบเป๊ะนะครับ คือความผิดพลาดเหลือแค่ ศูนย์จุดสองเจ็ด เองนะครับ อ่ามันไม่ได้ถูกต้องเพราะว่าเราใช้ซิมสันนะครับ คือซิมสันนี่ถูกต้องถึง polynomial กำลังสามนะครับ แต่โจทย์เราเนี่ยมันกำลังห้านะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ยังไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ที่เราเห็นว่าตัวอย่างเนี้ยความผิดพลาดมันขยับจากตัวอย่างที่แล้วเนี่ย เมื่อตัวอย่างที่แล้วเท่าไหร่ครับ ซิมสันหนึ่งส่วนสามเนี่ยผิดพลาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างนี้ซิมสันระดับเดียวกันนะครับ แต่ว่าคราวนี้ผิดพลาดแค่ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ ก็สาเหตุที่ความผิดพลาดตรงนี้น้อยลงเนี่ย แต่ระดับความถูกต้องของวิธียังเหมือนเดิมเนี่ยก็เพราะว่าอันนี้เราเราใช้ห้าช่วงนะครับ เมื่อกี้เราใช้สี่ช่วงแค่นั้นเองนะครับ มันไม่ได้ถูกต้องเพราะว่าวิธีมันถูกต้องเพราะเราใช้จำนวนช่วงมากขึ้นนะครับ ก็อธิบายตัวอย่างของซิมสันสามส่วนแปดไว้อย่างนี้นะครับ อันถัดไปเนี่ยจะอธิบายในกรณีที่เราต้อง integrate ข้อมูลที่มันมีความกว้างช่วง ไม่เท่ากันบ้าง นะครับ เพราะวิธี วิธีในกลุ่มนิวตันโค้ดทั้งสามวิธีที่เราพูดมาเนี่ย มันจะมีเงื่อนไขร่วมกันหมดเลยนะครับก็คือความกว้างช่วงต้องคงที่นะครับเพราะฉะนั้นในการบรรยายครั้งถัดไปเนี่ย จะอธิบายในกรณีที่ ข้อมูลเรามีความกว้างช่วงไม่คงที่นะครับ